ทวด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 
ทวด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  ทวดทวดมาเนี่ย
มาดูไปดูทวด
ทวดทวดทวดมาทวดทวดเอาอาหารให้ทวดดิ
เออค่ะนี่ด้วยดิ
ทวดทวดทวด ทวดมันทวดมันเต้นทวดทวดทวดตัวใหญ่มากแม่จับไม่ได้ไม่
โอ้ บุบ บุบไปแล้ว
มามามานี่มา
ทวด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 เว้ย
ทวดทวดมานี่ไงมาเนี่ยทวดทวดทวดเฮ้ยไม่ตื่นมือด้วยพ่อมามามา
ดุกนี่ เฮ้ยทวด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 
ดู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  ดูทวด
เอ้ย
ทวด ตัวอย่างใหญ่เลย
มามาทวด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 
มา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 ทวดทวด มาทวดทวดอาหารให้ไหมเอ๊ะ
บนกลับน่ะไปแล้ว
นี่นี่มาอีกแล้วมาแล้วมาทวดมาละไปไหนแล้วนี่ไงมาแล้วทวดมาละ
เร็วดูทวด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 
เดี๋ยวแม่ล่อให้เดี๋ยวแม่ล่อให้เดี๋ยวแม่ล่อให้มานี่อย่าเพิ่งไปวิทน้ำใส่มานี่เดี๋ยวแม่ล่อให้มาตัวจับนะเอามือช้อนช้อนเฉยๆนะบอกไปไหนละ
ทวดอยู่ตรงนี้เอง นี่ไงดำน้ำอยู่ นี่ไงทวดทวดทวดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แม่ อยู่ตรงนี้ทวดอยู่ตรงนี้ที่หนูเห็น แม่ทวดอยู่ตรงนี้นี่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 ดูนะ
ตัวใหญ่มาก
กินหนูเห็นทวดดำอยู่ตรงนี้
มาไหนมาแล้วมาแล้ว
อยู่มาเร็ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รอเดี๋ยวแม่ล่อเข้ามาอย่าเพิ่งไปจับเดี๋ยวแม่ล่อเข้ามานี่โอ้ยโอ้
อุ้ย
ยโอ้ย
ดูฟันมันดิ
โอ้ย
อุ้ยมีแต่คนทำทวดอ่ะ
อืมมามาแล้ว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 บอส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 กับทวดบอสบอสว้าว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 
อุ้ย อุ้ย โอ้ยทวดทวดทวดไปเลยแล้ว
ทวดตัวเนี้ยโอ้ยพ่อตัวนี้ไม่ต่ำกว่าห้าโลอ่ะ
อืมครับ
โอ้ย
ขายได้เลย
นู่นไงมา.